Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเมนูน้ำพริกลงเรือค่ะ
Muhammad is my leader, the servant of
ส่วนประกอบของน้ำพริกลงเรือนะคะปลาทูทอด น้ำพริกกะปิ กุ้งแห้งป่น ไข่ทอดชะอม มะเขือ ถั่วฝักยาว แล้วก็ข้าวสวยหนึ่งถ้วย ข้าวเนี้ยก่อนจะผัดนะคะนำไปเวฟก่อนสองนาที ขั้นตอนในการทำน้ำพริกลงเรือนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย กระทะร้อนนะคะ เอาข้าวผัดลงไป เอาน้ำพริกกะปิที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไป น้ำพริกลงเรือพูดง่ายๆก็คือน้ำพริกกะปิที่เราทานไม่หมดเนี่ยแหละ เราก็เอามาผัดกับข้าว มารีไซเคิลใหม่ พอเราคลุกเข้ากันดีแล้วใช่ไหมคะ เราก็ปิดเตา
Muhammad the radiant creation of Allah. Muhammad the humble, Muhammad so generous, Muhammad the faithful, the closest to Allah. Muhammad the honest, Muhammad the considerate, Muhammad the loving friend of Allah.
พริกลงเรือนะคะ พร้อมที่จะทาน
Muhammad is the one, the last messenger of Allah. I wanna walk like you, talk like you, read like Quran, just like you.